อ้ายน้องก็บ่ได้น้ำลายน้ำแล้วเนาะ
บ่บ่บ่
โอ
แบ้บเฮ็ดมันหยังมันหยังเขาก็แบบมันหยังก็มัน
เกินทนเขาแล้วจังหวะ
โอ้ พ่อแม่เขายังปบหนีป้าเบิดแล้ว พ่อแม่ปบบ่อยู่บ้านพ่อเบิดเลยนะยังอยู่เท่าเขาสองสามคนเลยล่นอยู่เข้ากินหนำผู้ใด
อืม โอ้ จักคนน่ะพี่น้องเราแท้ๆนั่น
พี่น้องเราแท้ๆหัน
อยู่ใช้ป้าน่ะ อยู่บ้านใด บ้านเดือบ่ เออเฮือนป้าเจ้าอยู่บ้านเดือก็มี เออเออเออเจ้าย่างมาได้ใช้นี่ เออกินข้าวแล้วบ่ เออเออเออไกลบ่จังนี่
ใช่
เออถึงบ่สิเมื่อนี่
ใช่แล้ว
ตอนแรกบ่ เออโอเคโอเคชนะ ย่างระวังรถหน่อยเด้อ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเนาะน้องจะลั่นเพิ่นกันย่างไปเล่นน้ำป้า ว่าเพิ่นไปหาเฮ็ดงานไปเล่นน้ำป้าไปน้องน้องย่างไปพุ่น โอ้ เราลิมาเห็นละเลยอันนั้นพี่น้องเราเลยถ่ายเอาอันนี้ก็ได้ เนาะมาพ่อพอดี โอ้ ชื่อจังไดน้องท่านหมอนะ น้องวงพี่น้องเนาะ
แล้วนะ
มาอยู่น้ำท่านหมอ มาอยู่พักผ่อนบ่
บ่มานอนลิ้นอยู่สิเลย
โอ้จะมานอนเล่นที่ชื่อ
แม่นแม่น
อืมอืมอืมเดี๋ยวพี่น้องเนาะน้องของท่านหมอมานอนพักผ่อนยามเนาะ
แม่นแม่น
โอ้มาเยี่ยมอ้ายชื่อบ่นี่ โอ้ดี
มาเยี่ยมเบิ่ง
มาเล่นน้ำอ้าย
มาลิ้น
โดยโดยโดยดีดีเบิ่งแย่งกันเนาะ น้อยเนาะ อ๋อที่เท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
บอกกี่ลั่นกับบ่อยู่
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบาลิก็อยู่ที่เฮือนของท่านหมออีกแล้วพี่น้องมื้อนี้คือมีเอาเนาะน้องเรามันนอนเล่น อ้าวที่เธอพี่น้องเนาะ นี่ เออที่เธอ เอ้าบ่จ้อย ตอนนี้ อันนั้นได้บ่จ้อย
ถามแล้วไป คือไปแบบนั้นน่ะ
จักแหละ ก็บ่ได้บอกบ่ได้บ่ได้ไปแล้วมันก็บ่ได้บอก
ไผท่านหมออัน มาอยู่นเจ้าน่ะ
เลยนะ น้องชาย
น้องชาย
บ่ได้มาอยู่มาลิ้นมายามซิมันก็เมื่อเงินเมียมัน
เอ อ
มันอยู่มันตุ่ม
คือมันตุ้มบ่ แล้วก็มีคนมาอยู่นำอีกแล้ว
บ่ น้องชาย
สงสัยมาเบิ่งมาเยี่ยมบ่
หมอวง มาเยี่ยมหรือว่าได้เป็นได้มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
ใช้ผู้สาวผู้หนึ่งกินคือบ่มา
เมื่อละเมื่อแล้วประกง
สาวกงบ่
ทางท่านหมอว่าบอกกี่ล้านเป็นหยังยังบ่อยู่นำท่านหมอ
จักแหละ
ท่านหนีเนี่ยบ่
จักแหละเครื่องของมันยังอยู่วันนี้นี่มันยังอยู่เครื่องของทรงเสือยังบดแผลอย่าง
เพิ่นบ่ได้บอกเจ้าบ่ว่า
บ่มันไปหันไปนี่เนี่ยก็บ่ได้บอกคอยก็บ่ได้ถามนี่จังซี่
คือบ่มาซอยเจ้าเห็นท่านเห็นนี่แน่
นั่นแหละ
เป็นหยังเพิ่นว่าบ่อยากเฮ็ด
ไปทำงานบ่มื้อนี้หรือว่าได้ไดบ่จักนำมันของเบิ่งบ่แลงบ่แล้ว
เจ้าต้องบอกต้องสอนนำว่าไป
จังเอิ้นละ
โดย
ไสมาไสก็ต้องอยากรู้
โดยเพิ่นบอกว่ายันหมู่เสียใจแล้วสิบอกบ่แลง
เสียใจก็อยู่นำเจ้าเจ้าก็ต้องบอกนำแหล้วตัวใดมันบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็ต้องบอก
จัง
สิบอกแล้วบ่แลงสิเจอ
ถ้าเฮาบ่บอกเลยก็
เห็นสิอยู่
มันก็สิละไปจังนะ
เห็นสิอยู่
มันก็สิไปเป็นแบบนี้เรื่อยๆอะนะ
เห็นสิอยู่แล้วให้เป็นอยู่แล้วมันสิไปแล้วให้ไป
อืม อืม
เอ้าลูกสาวแตงอ่อนนะฮะ
อืมมาลิ้นบ่
นั่นแหละคันสิอยู่ก็อยู่คัน <coughs> เอ้า
โทษเด้อ
เปาลีบ่ได้อาบน้ำบ่บ่ท่านหมอ
อืม
เจ้าต้องบอกต้องสอนตัวใดมันบ่ดีมันบ่ถูกบ่ต้องก็บอกไปแบบนี้ถึงเจ้าอยากกินข้าวกินน้ำไผสิเฮ็ดให้หาหาเจ้ากิน
บ่มีแหล้ว
ห่านเจ้าสิได้กินบ่ใช่
บ่ได้กินแล้ว
เพราะว่าเจ้าก็อาศัยเพิ่น
ใส่เพิ่นหมู่บ่ให้ใส่นี่ก็บ่จักได้เว้ายาเนี่ยแหละ
แม่นเพราะว่าบ้านเจ้าเจ้าก็ต้องแบบว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮายังมาอาศัยเพิ่นอยากให้เพิ่นอยู่นำให้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำ
โดย
คันว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อีกแบบนึง
โดย
ถ้าไปแบบนี้มันก็บ่ฮู้ว่าจักไปไสมาไสถึกไปเป็นหัดเป็นหนี้ได้ซะ
โดย
ท่านหมอสิฮู้จักว่าซะข้าวน้ำจำปานี่เพิ่นก็นึ่งก็หาให้กินอยู่บ่แต่ละมื้อก็
เออ
แต่ละเทื่อ
หาอยู่
หาอยู่แต่มื้อนี้มื้อนี้ได้ซะ
มื้อนี้น่ะมันกินข้าวแล้วมันไปแต่เช้า
อ๋อ
ก็บ่ทันได้บอกนั่นแหละบ่จักว่าทางมันสิไปเนาะ
บ่จักหนทางสิไป
เออ
กินข้าวแล้วไปโลด
เออกินข้าวแล้วไปโลดอ้าว
ไปแนวใด
ว่างหาแล้วบ่เห็นเลยไปเลย
อืม
สิแม่นเห็นสิบอกบ่ย้านบ่ให้ไปบ่หรือใดๆแหละเอาบ่แลงนี่สิบอกเห็นมา
เจ้าต้องบอกต้องสอนตัวใดมันบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็บอกสอนนำ
อืมต้องบอกต้องสอน อืม
สอนความดีนั่นแหละท่านหมอ
โดย
สิ่งเท่าใดมันดีๆเฮาก็ต้องบอกเพิ่นว่าเพิ่นสิพังหรือบ่พังเฮาก็อีกเฮาบอกก่อนนะนะเฮายังสิฮู้จักถ้าเฮาสิเว้าไปก่อนเฮาก็บ่ฮู้แล้วว่าย่านเพิ่นพังหรือบ่พังอันนี้ก็มันอยู่ที่โตเพิ่น
อืม โดย
เพิ่นอยากอยู่นำเฮาเพิ่นอาจสิพังเฮาถ้าเพิ่นบ่อยากอยู่อาจสิ
อืม
อีกแบบหนึ่ง
โดย
ข้าวน้ำจำปายังเหลือหมดบ่นี่
ยังแหละ
ยันว่าพากัน ยันมันเสียอย่างชั้นอย่างซี่
บ่เขาโคตรหมดรถ
อืม
ยังเบิด
ยังหมดบ่
บ่ได้ให้ไผเฮาหาบ่เป็น
อืมกินแล้วเจาะกินแล้วบ่เขานะ
แค่ เอิ้นจกแล้ว
จกแล้วบ่
อืมแต่ก็แจตุ๊บตับแล้วก็แล้วแล้ว
อืม
ยังก็อยากมันเบิดออกมากินเป็นเบิดบ่เบิดยา
เอาย่านแบบว่า นี่แหละเวลาเจ้าบ่อยู่หยังบ่อยู่ก็แบบว่า เครื่องของเสียหายเด้
เขามาไว้ในเบิด
อืมตัวใดมันจำเป็นเฮาเก็บเขาไว้ก่อน
ไว้ อ่า
เฮาอยากกินเฮาก็เอาออกมา
ออกมา
อันนะ มีแต่ว่าบัตรบ่อยู่
มีนะมันปบ่อยู่ก็เดี๋ยว
อ่า
คนเที่ยวทางที่นี่แท้ได้บอกว่านี่จะคนหรอก
หลายคนน่ะเด้นี่
แน่
เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วแบบนี้นี่
กลางคืนคือกัน
อืม
แม่ เบิ่งเอาอันนี้นะ เลยปรันมาเลยนี่มา เอาประเทศยังกับบ่เป็นบาดจับก็บ่ได้ไปก็บ่ฮอดบาด
อืม
วันนี้นะนี่ มันสิเว้าโอ้ บ่เว้า
ต้องเว้าให้ท่านหมอต้องเว้าต้องบอก คือเบาจิรันนี่ก็ชงเสื้อเพิ่นน่ะแนวได้มุ้งวิ่งเพิ่นกลางยัง
ยังนอนในกลาง
เป็นหยังคือบ่กลางซื้อมาให้
เอาแพง
ให้กลางมันบ่กลาง
เอาแพง
แพงจังได แพง
เอา
ซื้อให้คนอื่นนี่ ซื้อมาให้กลางบ่ได้ว่าซื้อมาให้ป้าไว้
โตไป โตไปโตมันยามัน
เนี่ยแหละผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเราบ่กลางก็เอาให้คนอื่นคนอื่นเขาก็ต้องการอยากได้อยู่
เลย ธรรมดาแล้ว
เพิ่นซื้อมาให้เจ้ากลางบัด
อืม แต่ค่อยก็ยังกลางแล้วคำเราก็กลางแล้วได้หมู
ย้อนบ่อยากให้เจ้านอนสบายบ่ให้ยุงกินนี่แล้ว
อ่า อืมกลางโมงแล้วก็นอนแหละ ก็จะ จะนอนแล้วอยู่นี่แล้ว
ส่งเสื้อเพิ่นน่ะเก็บไว้ตัวใดอันนั้นน่ะถือว่าแขกคนมาคนมาได้ค่ะเขาหลักเขาขโมยไปเฮ็ดได้จ้ะ
อืม แม่นแล้วปรับบ่อยู่เราโตก็บ่อยู่เพิ่นก็บ่อยู่เขามาเขาเอาไปขายก็เป็น
ถึก แม่น บ่แม่นว่าโตราคาถูกเด้นั่น
อ่า มันแม่นแหละสิบอกมันบ่แหลง
อืม เป็นจังไดก็ต้องบอกก่อน
คอยบอกเอาเด้อท่านหมอบอกหลายหมู่ก็เครียดคือว่า
เนาะ โดยโดยโดย บอกหลายหมู่ประเทศเฮาเนาะ
เจ้า จุมื้อนี้น้องเจ้าจะมาอยู่นำเจ้าสิเอาอยู่นำอีกบ่
นี่เนาะบ่อยู่แล้วมันก็ไปกับเมียมันแล้ว
อืมยังบ่ได้ปะกันบ่
อืมว่าป้าบัดเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ได้ ไม่ในนาน้ำเผานี้
ท่านหมอ ให้เด็กน้อยเนาะ
มาอย่างอีนี่ไปไหม ไป เอออ่าผู้นั้นมาอีกแล้ว
เออหลานเจ้าบ่น่ะ
อืม
ไผละมา
เขามา นั่นร้านเขามาเอาลิ้นนั่นนี่เลย
อื
อืม
ม
นาเขาเนาะ
อืม
บ่แม่นเขามาหาเจ้าบ่
ตั้งแหละ มาเอาบังว่าอ่า
อืม
ผมบ่แม่นว่าโดดเดี๋ยวนี้มีแต่คนมาหา จัก
ดีใจบ่คนมาหาเลย
อืมดีใจจักมารายใดจักมาแบบใดก็บ่รู้จัก
นั่นแหละ คนมันเที่ยวเขาเที่ยวออก
อืมเดี๋ยวเขาสิเอา
สิ่งของที่ว่านั่น
อืมคนบ่แม่นว่าดอกว่าบ่ดีตะกี้
โตมันจำเป็นนี่เจ้าต้องเก็บไว้ดีๆ
ตะกี้เด้บ่มีผู้เอิ้นใส่
คนคำกำแก้วเนาะต้องไหว้
อืมบัดนี้ล่ะ
อืม
ได้
มีแต่
ถึงมีเงินกำแก้วกับพาย
มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่นะมาทั้งป่าทั้งดง จักมาแบบใดข้อยก็บ่ทันว่าได้ดอกมาเยี่ยมมาคอยบางคนก็มาลิ้นนำตะกี้บ่มีผู้เอิ้นใส่ก็แต่เอ้ยน้องนี่ก็บ่ทันมาเทื่อใด
อืม ทุกมื้อนี่มาบ่
นี่มามื้อนี้แหละ น้องคิงๆเนี่ย
หลายคนละมามื้อนี้เนาะ
หลายใด เบิ่งตัวนี้หาคำ
อืม
มาแบบบ่ขาดเลย
บ่ขาดเลย
ดีแล้วท่านหมอเอ้ย
มากินน้ำมื้อหรอก นี่
อืม
นี่แต่คนทันน่ะ
ใช่นะ
อีหยงอีหง อีหง
อืม
ผู้
เพิ่น
ผู้จะจ้อยนี่บ่
มา
หือ
ผู้จะจ้อยนี่
อืมแต่คนทัน พี่น้องแหละ
น้องสาวเจ้าบ่
พี่น้อง
อืม
แต่คนทัน
เขามาหาเจ้า
อืมมาเยี่ยมมาคอยมาดิ
เอาแล้วผู้สาวมาหาท่านหมออีกแล้ว
เออคน ค่ำนี่
ฮะ
เราก็ผู้นั้นมาผู้นี้มาเด้เดี๋ยวนี้ทุกที่โอ้ย
อืม
เออมาเพิ่นมาเยี่ยมท่านหมอบ่
แต่คนอยู่ห้อง
ท่านหมอนี่บ่ธรรมดา มีแต่คนมาหามาเยี่ยม
เออ บอกเลขถูกเป็นยังไคเนาะผันเลขคนมาหาวะนี่ บ่บ่ผันนะ
เป็นยังไงบ่ผ่านนะ
มันบ่ผัน
พี่น้องพี่น้องคนมาหาแซวๆหลายคนอยู่เด้อพี่น้องนะ
เออ
เที่ยวมา บ่ขาดชายแต่ละมือ ถ้ามีคนมาขออยู่นำเจ้าแชร์ให้อยู่
บ่บ่บ่
อย่าเลย
อยากพอดีมันชอบเขา
อืม
อยากอะไรก็ได้
สิอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวสอบเป็นหยังก็เป็นผู้เดียว
เป็นยังเป็นผู้เดียว
อืม มันอยู่มามันสอบวันนี้แหละ
ว่าดอก
อืม
เออ
ไปให้เป็นนี่เป็นนี่เป็นหัดเป็นนี่เนาะ
เออโดยมันยากพอดียาก พอดียากสอบเขาเด้ แบบนี้แหละมาบ่ได้จะไปละไปจะอยู่อยู่ บ่คิดว่าบ่แม่นแนวนะยาเขา
นั่นแหละเจ้าก็ต้องคิดเบิ่ง
อืมยา
ดีๆทวนคืน
โดย
ตัวใดมันผิดพลาด ที่ตอนสุดท้ายเจ้าของแล้วสิ เป็นแพะรับบาป
โดยโดยโดย แล้ว
นะยังคือกันท่านหมอ
ไป
ขนาดบ่มีหยังกินได้ตัวเองเนาะ
ไปก็จักมา อืมไปก็อยากมา
แม่น สมมุติว่าเจ้าบ่อยู่เด้ที่เขามาเขาเอาไปเครื่องของ
โดยโดย
ว่าเขาว่าเขาบ่ได้เอาไปกันแล้วแล้วเจ้าสิรู้จักหยัง
เออนั่นเป็นปั๊มบ่อยู่
อืม
เรียกเป้าคนกลางคืนบ่กลางคืนเด้
เจ้าสิรู้จักหยังฉันเฮาสิ่งที่ว่าตัวใดอันนั้นเฮาให้เจ้าเก็บไว้
เออ โดยเก็บไว้ในเบิด
แม่นเอาตัวดีๆกุญแจก็ไว้ดีๆเด้
โดยโดยโดย
บ่แม่นที่ว่า ถิ่มไปทั่วทีปทั่วแดน
บ่ได้เด้
อืม เฮาก็ยังให้เจ้าเก็บไว้เฮ็ด เอาไปนำมาแหละโตเจ้าของเอง
โดย
ข้าวน้ำจำปาคือกัน เสื้อผ้าหน้าแพรตัวใดใหม่ๆเฮาก็เก็บไว้
โดย
หั่นนะ จะหน่อยว่าอาหารเสียอันนี้เสียเอาอีกแล้วท่านหมอ
อืม โดย
เคยมีประวัติจะบ่ท่านหมอ
อันใด
ของเสียน
บ่เลยเพราะมันบ่มีก็มัน
อืมตอนนี้จะมีเลยดิ
มันมี
เออนี่เด็กยังยังบ่ทันเสียนะ
อืม
ยังบ่ทันเสียอย่างไร เออ
หมอสมมุติว่ามีหมอแหกแต่กระโปรงตัวใดใหม่ๆก็เก็บน้ำแน่โต
เอาไว้เขาไว้ไว้ไหน
เผื่อว่าเจ้าบ่อยู่นะคันเจ้าอยู่ก็บ่เป็นหยังก็ปะไว้ก็ได้
อ่า อืม เอาปรับบ่อยู่ก็มีปรับจะไปอยู่
นั่นแหละ
ปรับจะไปก็ไป
คนเที่ยวมาจากมาใช้มาแล้วอย่างมันหลาย
บ่จักบ่ว่าทางอะทางแยกได้เนาะ
อืม
ไปหันไปหันประมาณนี้ไปแยกหันประมาณนี้
อยู่เพป่าเนาะเขาเอาไปแล้วก็แล้วแล้ว
เนาะ
อืม เครื่องของหยังคือกัน
เนี่ยเราไปไปจักทีได้แล้วมือคนในบ้าน
เผื่อเจ้าสิย่างมาฮอดเขา
ไปแล้วอย่าลืมล็อกเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ประตูก็ ห่วย
แล้วย่างคนในบ้านบ่ได้
ล็อกบ่อยู่ก็คือว่าแล้วเขางัดเขาแงะเขา
อยู่ซื่อๆได้
โดย
เจ้าบ่จักนั่นถือว่าคนอยู่นำเจ้าเขางัดเขาแงะไปก็เจ้าสิรู้จักว่าซั่น
แล้วเนาะ แม่นแล้ว
เจ้าบ่ได้เข้ามาตรวจเบิ่งจักเทื่อ
อืมบ่ได้ถูกเข้ามาแล้วว่าอัดคักแล้วก็
อันแข็งนั้นถือเขาเปิดไว้อ่ะเขาว่าเขาอัดมันดึงเข้าไป
บ่ผมปวดแล้วตัวนี้ค่อยปวดบ่แล้วเอาแต่ค่อยปวดคักแล้วแล้ว
จังไปบ่
เห็นค่อย ค่อยอัดไว้แล้วก็ ค่อยจัง ค่อยจังไป
กินแล้วข้าวน่ะท่านหมอหรือยัง
ไปแก้ตัว ยัง
เออเด้ๆลูกหลานมาบ่แล้วค่อยถ่ายคลิปแล้ว
เออลูกน้อง
เลยเที่ยงแล้วบ่ายแล้ว
ก็ <laughs> ค่อยถ่ายแล้วจังเมื่อค่อยก็ยังได้กินคือกัน
โดยโดยโดย
ค่อยก็สิเมื่อกินอยู่เฮือนได้ข้าวมื้อนี้ค่อย
โดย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 
บ่กินแล้วแท้นี่
อืม
สิชวนบ่จ้อยมากินข้าวอยู่เฮือน
นี่ค่ะบ่ได้นึ่งเสานี่ค่ะ คอยนึ่งอยู่พุ่น
โอ้
เออ
อืม
แม่นบ่บ่
อืมเดี๋ยวเขาหนึ่งเขาเอามาให้กิน
อืม
เอาให้กินข้าวเย็น
แบบคอยบ่อยากให้เราเฮ็ดยัน น้ำหอนสั่งบ่ว่าแล้วยังบ่แข็งแรงปานใด
อย่าละล่มเนาะ
เอออย่าละหล่นใส่ไผใส่หยังใส่น้ำหอนนะ
ก็บอกให้บ่าวจะลั่นแล้วหนึ่งแต่เก่าจะไปทางใด
โอ้ยบ่าวอันนั้นก็พอได้
คนไปบ่ยอกแยกๆบ่นั่นก็ได้
ไปบ่มีจุดหมายปลายทางเนาะ
มันแบบคนไปไปจักจุดแล้วแบบว่าคอยก็บ่อยากให้เราเอาเข้ามาไปคนแบบ
นั่นแหละก็บอกเราอยู่
เออ
ก็คุยกันว่าที่คันที่อยู่นำก็อยู่คันบ่อยู่ก็ ว่ากันอีกทีนึงอะนะ
ทำตัวดีๆเนาะคันอยู่ล่ะ
ทำตัวด
มันมันบ่อยู่แล้ว
ี
คืนนี้เราชวนมานอนนำก็บ่มา มันว่าบ่มันว่า
อืม
เออ
บ่ได้นอนนำบ่คืนนี้
มามา
แต่คนไปบ่จักจุด
อ่ากินข้าวแล้วก็ไปแต่เช้า
อืม
นั่นแหละเจ้าต้องเบิ่งดีๆได้ท่านหมอข้าวน้ำจำปาเจ้าที่ว่าอยู่
โดย
แล้ว
ในคือกันนั่นแหล้ว
คนบ่ไว้ใจนะบอก
อืม คือเขาเอาไปเขางัดไว้เด้ ของเสียเห็นไหม
อืม อ๋อ พอน้อยก็อัดไปเบิดแล้วอัดไว้เบิดแล้วจังได้ไป
อาร์ตอยู่ดอกเวลาเขาเข้าไปเขาเปิดไว้เจ้าบ่ได้ตรวจทุกยามทุกเวลาเด้
อ่า
นี่เนาะ
อืม
กองเยี่ยมนี่
อืมหน้าต่าง
อืม
เจ้าอัดอยู่ตัวนี้หั่นหน้าต่างกันนี่
หน้าเติง อืม
ผมเยี่ยมก็อัดแล้ว
ว่าง่ายๆจ้ามัน
จังไป
อยู่นอกบ้าน
โดยได้อัดเบิด
เนาะบ่จอย
อืม อยู่นอกย่านว่ามันเสียนะเฮาก็บ่จักเฮาก็เว้าไปก่อนเฮาเว้าเผื่อไว้อะนะ
โดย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 
เออ
โดยโดย
ถ้ามันบ่เสียก็ดีคือกันยังคือกัน
ว่าว่าเพื่อไว้ดี
โดยโดย
อืม
แต่มันเสีย อาบแล้วน้ำหรือยังเนาะ
ยังยังยังอืม
บัดแต่ข่อยเมื่ออาบน้ำเด้อ
อาบน้ำแล้วเมื่อไรก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน
อืม นั่นแหละมีหยังก็คุยกันถามกัน
โดย
ความ
ค่อยเว้าค่อยจากัน
แม่นตรงไปตรงมาเด้
โดยโดย
คนเรามันเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ถูกเลย
เออก็มันจะอยู่อยู่มันบ่อยู่แล้วก็ให้มันไป
อืม
เนาะ มันจะง่ายเฮา
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
อืมเห็นสิเฮ็ดอยู่นี่โอ้ยไปโลด
สิอยู่หรือบ่อยู่ว่าซั่นซะ
เออสิอยู่ก็สิอยู่แล้วเฮ็ดจักเจอบ่ให้ไปฟังความบ่ให้ไป เอาแต่อยากไปก็คือ
บ่ให้ไปมาล้ำมาลอย
อืมไปธรรมชาติบ่ได้
ไปมันคันว่าสิไปเฮ็ดเวียกก็ไปเนาะแบบน่ะ
โดยโดยโดย
คันว่าเออ ลุงเอ้ยเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อไปหัดไปนี่เด้อก็เว้าไป
เออโดย
เว้าความจริงก็ให้ไป
โดย
คันว่า อันนี้จักไปสิได้ทำมาแหละ
อืม
แล้วเช้ามาแล้วแล้ว
เออมากินข้าวแล้วไป เออมันเป็นแล้ว
มันบ่ถือแบบนั้นเนาะ
มันบ่ถูกบ่ต้องแล้วแบบนั้น
โดย
มันต้อง รู้จักไปรู้จักมาเนาะไปไสก็ได้
โดยโดยโดย
บ่ได้ดอกแบบนั้นนะมันเขาจะไปเขาก็ไปแล้ว
มันต้องรู้จักเด้ถึกเจ้าบ่อยู่เด้อเอออยากให้เผาเฮือนให้ก็มีหั้นเด้ว่าเออข้อยไปนี่เด้อเจ้าอยู่เฮือนก็มี
โดย
เวลาเจ้าอยากไปอยากมาเด้
โดยโดย มันหนักคนก็บ่ บ่จักกลางคืนบ่จักกลางเว็น
แบบว่า ทางมันมันไว้ใจบ่ได้ดอก
เอาไปมาแล้ว สิมายุกยุกยุกมาเฮือนมาของว่านี่
อันเราเป็นคนนั่นบ่
อืม
มันแบบ พ่อแม่เขาก็บ่อยากกำไรนะมันเหมือนบ่อยากฟังความ
อืม
นี่
ถ้าถ้าอันใจเจ้าบ่อยากให้มาอยู่บันไดบ่
ก็ค่อยเชื่อว่าจะให้มาอยู่ค่อยว่าชื่อโลด
เออเออเออ
เจ้าคิดในได้
ต่อจะลั่น
ค่อยบ่ไว้ใจคนอันนี้นะ
ถามเรื่องจริงใจ
เราเป็นคนเล่ร่อนแต่เก่าบ่
แบบ
เพราะ
หนองกับหนองกับคนรักนี่เลยค่อยบ่อยากให้มาอยู่
เจ้าคือบอกกันนะ
โอ
ค่อยบอกเราค่อยก็บอกเราแล้ว
้ ย่านอันตรายกลางค่ำกลางคืนจักหมู่สิเฮ็ดหยังกับเฮาแบบนี้บ่
เออ ข้อยก็บ่ไว้ใจแบบว่าเครื่องเรานี่ก็มันหลายนะเฮือนแล้วข้อยก็บ่ไว้ใจเด้คนแบบนี้นะข้อยก็บอกเราได้ข้อยบ่อยากให้วุ่นวายนำข้อยว่า
อืม
เราบ่ฟังความข้อย
แล้วแต่เราสิตัดสินใจแล้วบัดนี้เนาะ
แต่พ่อแม่เขาก็ยังบ่นำไหลนำเอื้อน้องเขาก็บ่นำไหลนำเลยโตก็สิมาคิดมาเล่นมันบ่แม่นแนวได
เออ
ข้อยบ่อยากให้นำไหลนำปานใดหั้นนะ
เจ้าเราบ่อยากให้มาอยู่บันได
ข้อยบ่อยากให้เอามาอยู่
เจ้าผู้เป็นผู้เป็นหลานท่านหมอ
ข้อยบ่ให้เอามา
ญาติเกิดหยังขึ้นล่ะมันเอาคืนบ่ได้
โอ้บ่ขึ้นบ่ได้มันสิยากมันเว้ากันยาก นะข้อยบ่อยากให้เราเอามาข้อยบอก
เออ ต้องถามท่านหมอแล้วเนาะว่าเราสิเอาไว้ใด
ข้อยก็บอกเราแล้วเราบ่ฟังความแล้วเขาก็ล่า
เจ้าเคยบอกเราบ่
ก็ข้อยบอกเราสองสามเทื่อแล้ว
แต่ว่าเราบ่ฟัง
เราบ่ฟัง
อืม
เขาว่าให้มาอยู่ให้เวลาเราบ่อยู่ให้เบิ่งขึ้นเบิ่งจานเอ๊ะมันเป็นไปบ่ได้บ่บ่บ่อีหลีมันเป็นไปบ่ได้
เออๆพ่อแม่เขาเขาบ่เอาแล้วเนาะ
พ่อแม่เขาเขายังบ่นำไหลเขาปบปลาเบิดแล้ว
อ้ายน้องก็บ่ได้น้ำลายน้ำแล้วเนาะ
บ่บ่บ่
โอ
แบ้บเฮ็ดหยังหยังเขาก็แบบหยังก็มัน
เกินทนเขาแล้วจักว่า
โอ้ พ่อแม่เขายังปบหนีป้าเบิดแล้ว พ่อแม่ปบบ่อยู่บ้านพ่อเบิดแล้วนะยังอยู่เท่าเขาสองสามคนเลยร่อนอยู่เข้ากินหนำผู้ใด
อืม โอ้ จักคนน่ะพี่น้องเราแท้ๆนั่น
พี่น้องเราแท้ๆหันผู้ชายหันสามคนน่ะถึงบักคนนี้น่ะมีน้องเราอีกสองคน น้องอันผู้มาอยู่นำนี่น่ะ
เออน้องบ่าวจรัญนี่สองคนเป็นผู้ชายเบิดบ่
อืม สามผู้ชายเบิด
ตอนนี้เขาอยู่ไสแน่ซะนะ
เอาอยู่ไปน้ำบานนี่แล้ว
เฮือนนั่นแม่ตู้ท่าแถวนั้นแหล้วเนาะ
มากินข้าวเฮินนั่น
เมื่อบ่บ่จ้อยวันนี้ ไปไปไป เมื่อเมื่อบัดนี้ ให้ท่านหมออาบน้ำด้วยท่านหมอ ไปกะสิเมื่อแล้ว
ท่านหมอให้
ให้หยังอะนะ
โดย <laughs>
บ่มีหมู
โดย บ่อยากให้แหล้ว
อย่าให้เด้อ
โดยโดย
มีแต่ว่าคุยกันถ้าเจ้าสิเอาเราอยู่หรือบ่เอาเราอยู่ก็แล้วแต่เจ้า
ได้เฮือนแล้วก็ที่หายเนาะ เนาะบ่จ้อย
แม่น
ตะกี้บ่มีเฮือนแล้วหายบัดนี้ได้เฮือนแล้วก็ที่หายแล้วก็แม่นบาย
โดยโดยโดย โดยโดย
เด้อ
โดย
คุยกันเบิ่งเก็บไว้ดีๆธงไทยเจ้าก็ได้
โดย โดยโดยโดย
แม่นถึงมีเงินมีทองเก็บไว้
มีเงินมีคำเจ้าบ่ย้านคนปุ้นบ่มี
โดย
มีบ่เงินนี่
เงินมี มีห้าสิบพันเนาะ
โดย
มีเงินห้าสิบพันเนาะ ไปเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าอยู่ดีมีแฮง
เพื่อนไปเช้านี่ว่าห้าสิบ
โดย
<laughs>
มันรวมกันได้เลย
อืม
ฮะพี่น้องบ้านนี้เนาะจังได๋ก็ทั้งหลานลาวบ่พ่อแม่เว้าที่ลั่นอยู่แต่ว่ามื้อนี้เห็นน้องลาวมาพี่น้องเนาะมาลิ้นมาหัวหลายคนพี่น้องเรามาหลายแท้แต่ละมื้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ทั้งคลิปนี้เบาลิสิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะสาเหตุที่บ่ให้น้องอยู่ก็คือบ่าวจีรันเนี่ยจัก จักเราเป็นคนแบบ เล่ร่อนแล้วก็ เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้นะหรือเราขาดความอบอุ่นแต่น้อยบ่พี่น้องเนาะเราก็ต้องเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะเบาลิว่าเราต้องปรับตัวเราจังใดก็ได้เอาโอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสบายดีเด้อบ๊ายบาย